ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทางสกวนะคะ ที่เล็งเห็นความสำคัญของงานวิจัยพื้นฐาน แล้วก็ขอขอบพระคุณ ต้นสังกัดหน่วยงานต้นสังกัดนะคะ ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ มหาลัยขอนแก่น วันนี้ท่านคณบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสมเกียรติศรีจรนัยก็มาให้กำลังใจ แล้วก็ตัวแทนจากมหาลัยขอนแก่นก็มาให้กำลังใจนะคะ ในส่วนของการศึกษาโครงการนี้เป็นโครงการคปก ของ ดรเจ้าทรัพย์มีนักวิจัยหนึ่งท่านนะคะที่ที่ทำงานนี้ ง่ายๆก็คืองานงานวิจัยที่ ดรเจ้าทรัพย์ศึกษาเนี่ยเป็นงานวิจัยที่ก่อให้เกิดความเข้าใจเชิงลึกทางด้านวิศวกรรมการออกแบบโครงสร้างผลึก นะคะของวัสดุโครงข่ายผสมระหว่างโมเลกุลอนินทรีย์และอินทรีย์ จากระดับอะตอมไปสู่ระดับโครงข่ายโมเลกุลเพื่อให้มีหน้าที่ ตามต้องการ ในที่นี้จะเป็นสมบัติทางแม่เหล็กเชิงโมเลกุลและสมบัติเซนเซอร์นะคะ งานวิจัยพื้นฐานที่มีโจทย์วิจัยที่ดีแล้วก็คำตอบที่ชัดเจน ก็จะมี Impact ต่อสังคมเช่นกันนะคะ ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารชั้นนำของสาขาแล้วก็ถูกนำไปใช้อ้างอิงในที่กว้างขวางในวงการวิชาการทั่วโลกนะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นจุดเด่นของงานวิจัยนะคะเพื่อการพัฒนา ไปสู่เทคโนโลยีได้ในอนาคตค่ะ สุดท้ายขอฝาก แรงบันดาลใจสำหรับนักวิจัยรุ่นใหม่ที่ทางสกวแนะนำนะคะ การทำงานใดๆก็ตาม ต้องทำให้เต็มที่ ด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทด้วยความเพียรพยายามอย่างสม่ำเสมอแล้วความสำเร็จนั้นก็จะตามมาทุกครั้ง ถึงแม้ความสำเร็จ จะไม่ประสบบางครั้งจะไม่ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวัง ก็จะไม่รู้สึกเสียใจ เพราะเราได้ทำดีที่สุดแล้วนะคะ ความไม่สมหวังนั้นจะเป็นบทเรียนที่มีคุณค่ายิ่งสำหรับความสำเร็จที่ยั่งยืนค่ะขอบคุณค่ะ